สำหรับผู้ป่วยที่รู้ว่าจะต้องรับการผ่าตัดก้อนเนื้อที่ตับ แต่ก่อนเข้าผ่าตัดสุขภาพไม่อำนวยนะคะ ก็จะต้องดูแลสุขภาพในช่วงก่อนผ่าตัด ทานอาหารนะเลือกทานอาหารโปรตีนที่มีคุณภาพ ทานอาหารที่มีสารบำรุง เพื่อให้ร่างกายสามารถที่จะรับการผ่าตัดและการรักษาอื่นๆ ซึ่งจะต้องตามมา หลังจากผ่าตัดแล้วผู้ป่วยก็ควรจะต้องจิบน้ำนะแต่วิธีจิบน้ำดื่มน้ำก็ควรจะดื่มน้ำน้อยๆบ่อยครั้ง เพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำให้แก่ร่างกาย แต่ถ้าผู้ป่วยปัสสาวะน้อยมากน้อยกว่า 400 ซีซีต่อวัน พาไปพบแพทย์นะคะว่าเกิดภาวะข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นต่อไตหรือเปล่า หรือว่าผู้ป่วยมีอาการดีซ่านก็คือว่าตัวเหลือง ตาขาวเหลืองท้องมานน้ำกระเสิบเนื่องมาจาก ตับ อยู่ในภาระที่ต้องแบกรับนะคะ หรือไม่ก็มีผลกระทบต่อการทำงานของถุงน้ำดี นะคะ ญาติผู้ป่วยก็ควรจะใส่ใจ แล้วก็พาผู้ป่วยไปพบแพทย์ ถ้ามีคำถามก็ถามเข้ามาได้เลยค่ะ หมอก็จะหาโอกาสมาตอบ